มีชายแก่คนหนึ่งอัลลอฮ์ยารฮัมเสียชีวิตแล้วท่านชื่ออิบราฮิมคนอาหรับเวลาคนแก่ๆเขาจะเรียกเชคอิบราฮิมและถ้าคนไทยเราก็คือลุงเชคอิบราฮิมไม่ใช่อาลิมไม่ใช่ครูไม่ใช่อุลามะ เป็นแค่ลุงแก่ๆขายของชำของแกแค่นั้นขายขนมเด็กพี่น้องขายแฟบขายสบู่ทุกวันพี่น้องที่รักจะมีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณไอ้น้องเนี่ยเข้ามาในร้านก็ซื้อขนมแล้วก็ขโมยลูกอมกลับทุกวันขโมยนะครับพี่น้องช็อกโกแลตสองเม็ดกลับบ้านทุกวันเด็กคนนี้เป็นยิวไม่ใช่มุสลิมเชคอิบราฮิมเห็นเห็นแต่ไม่พูดอะไรหนึ่งรอห์มัตความเมตตาที่มีต่อเด็กเห็นเขาเป็นเด็กแกก็ปล่อยและแกก็เห็นทุกวันด้วยไอเด็กนี่ก็มาทุกวันเพราะอยู่ข้างบ้านกันขโมยสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดทุกวันเลยจนวันหนึ่งเด็กคนนี้ลืมขโมยออกจากร้านเชคอิบราฮิมเรียกบอกมีอะไรท่านเจ้าลืมเอาช็อกโกแลตไปสองเม็ดลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ตกใจเลยเอาลุงเห็นเหรอเห็นตลอดแต่กูไม่พูดแล้วทำยังไงอะผิดกฎหมายไหมบางมันผิดแน่นอนขโมยแล้วทำยังไงอะท่านจะแจ้งตำรวจไหมลุงจะบอกตำรวจหรือไม่ลุงบอกฉันไม่บอกใครแต่เจ้าต้องให้เงื่อนไขฉันอย่างนี้มาชาอัลลอฮ์เด็กเล็กเองพี่น้องประมาณไอ้น้องยังไม่วัยรุ่นและเราจะไม่แจ้งความขอเงื่อนไขเดียวอะไรครับลุงห้ามทำแบบนี้อีกแล้วอย่าไปทำแบบนี้กับใครด้วยนี่จุดหนึ่งพี่น้องที่รักคนจะทำงานดาวะหัวใจต้องมีความเมตตาครับวันนี้เห็นคนไม่ละหมาดวันนี้เห็นผู้หญิงไม่ฮิญาบเห็นผู้ชายใส่ขาสั้นเห็นเด็กติดยาเห็นผู้หญิงไม่ปิดเอารัดสิ่งแรกที่นักดาอีนักดาวะต้องมีจงเห็นใจอย่าดูถูกเขาถ้าวันนี้เราเริ่มด้วยการดูถูกนั่นคือนักดาวะที่เลวร้ายมากเชคอิบราฮิมเป็นคนแก่ขายของชำท่านบอกเริ่มด้วยความเมตตาอย่าไปทำกับใครอีกได้ครับแล้วมาที่ร้านฉันจะให้ช็อกโกแลตแกสองเม็ดทุกวันเลยไม่ต้องขโมยไอเด็กนี่มาทุกวันเลยสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดเชื่อไหมพี่น้องมันมาแบบนี้จนเป็นวัยรุ่นจนกลายเป็นวัยรุ่นก็ยังมาหาเชคอิบราฮิมตลอดและวัยรุ่นพี่น้องที่รักจนวันหนึ่งเวลาเข้าสู่วัยรุ่นความสนิทที่มาตลอดนะครับเวลาแกมีปัญหาอะไรเวลาเจอปัญหาทางตันในชีวิตเด็กไม่รู้จะคุยกับใครแม่ก็ยะฮูดีคนรอบข้างก็ไม่มีอะไรเลยเจอกับไอ้ลุงอิบราฮิมนี่มีปัญหาระบายกับลุงลุงบอกว่าเอาอย่างนี้ในกล่องนี้มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งหยิบออกมา แล้วจะเปิดหน้าไหนก็ได้ฉันจะอ่านสองหน้าแล้วจะแก้ปัญหาให้เจ้าเลยยาอัลลอฮ์เด็กหยิบหนังสือในกล่องนี้มาให้ลุงเปิดเลยหน้าไหนก็ได้ให้ยะฮูดีนี่เปิดเองพี่น้องเด็กเปิดให้ลุงอ่านอ่านอายัดกุรอานสองหน้าปัญหาที่มันมีอยู่ลุงอธิบายและให้ทางออกมันได้ทันทีนี่คือกุรอานทุกครั้งเวลาเด็กคนนี้มีปัญหาจะมาหาลุงอิบราฮิมเชคฉันมีปัญหาเอาไปหยิบมาเปิดสองหน้าอันไหนก็ได้ฉันอ่านเดี๋ยวอ่านคำตอบไปเลยทำเป็นประจำทำตลอดจนวันหนึ่ง เชคอิบราฮิมเสียชีวิตแต่คำสั่งเดียวของคนแก่คนนี้บอกกับลูกในกล่องนี้มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนี่มีของอยู่อย่างหนึ่งถ้าพ่อตายจะเปิดกล่องนี้นะลูกเก็บไว้ให้เด็กหนุ่มคนนี้ห้ามเปิดทั้งสิ้นวสียัตลูกอย่าเปิดถ้าเด็กหนุ่มคนนี้มาบ้านเอากล่องนี้ให้เขานี่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายของพ่อแล้วจากดุนยาไปเด็กวัยรุ่นคนนี้มาพี่น้องหลังจากรู้ข่าวเสียชีวิตของเชคอิบราฮิมมาแสดงความเสียใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลูกจับเด็กหนุ่มคนนี้มาแล้วบอกว่าพ่อฝากของไว้อย่างหนึ่งให้เจ้าซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในกล่องแต่พ่อบอกว่าห้ามใครเปิดนอกจากเจ้าและเอากล่องนี้กลับไปเด็กหนุ่มเอากลับไปพี่น้องโดยไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่บอกไว้อย่างเดียว ในกล่องนี้แก้ปัญหาเจ้าได้ทุกเรื่องเด็กหนุ่มเอากล่องนี้กลับบ้าน ไม่สนใจเลยจนวันหนึ่งเกิดปัญหาในชีวิตเด็กหนุ่มไม่รู้จะคุยกับใครพี่น้องเพราะอิบราฮิมเชคตายไปแล้ว จึงนึกได้ฉันมีกล่องอยู่ใบหนึ่งเขาบอกว่าในนี้มีหนังสือที่แก้ได้ทุกปัญหา เด็กหนุ่มคนนี้จึงเปิดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ่งนั้นคือกุรอานอยู่ในกล่อง เด็กหนุ่มคนนี้ยกออกมาพี่น้องอ่านไม่รู้เรื่องเลยเพราะเป็นคนฝรั่งเศสไปหาเพื่อนที่เข้าใจภาษาอาหรับเป็นมุสลิมบอกว่าฉันเคยเปิดหนังสือเล่มนี้สองแผ่นหน้าไหนก็ได้แล้วสามารถคลายปัญหาให้ฉันได้เลยท่านจงอ่านให้ฉันหน่อยเปิดสองหน้าให้เขาอ่านพี่น้องที่รักเด็กมุสลิมฝรั่งเศสอ่านแล้วตัฟซีรอธิบายให้ฟังตรงกับปัญหาที่เขาเจอพอดีเลยพี่น้องดูว่าวันนี้ปัญหาที่เราเจออัลลอฮ์ต้องการอะไร อัลลอฮ์ไม่ได้เกลียดเจ้าแต่อัลลอฮ์ต้องการให้เรากลับหาอัลลอฮ์บ่าวหาอัลลอฮ์สิเด็กคนนี้ตกใจบอกนี่คัมภีร์อะไรกิตาบไสยศาสตร์ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่นี่คือกุรอานฉันขอรับอิสลามอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รับอิสลามทำให้คนในยุโรปด้วยกับเด็กคนนี้คนเดียวหลังจากเป็นมุสลิมเขาดาว่าคนในยุโรปไม่ต่ำกว่า หกพัน คนชื่อเปลี่ยนตอนแรกชื่อจาดพอรับอิสลามเป็นจาดุลลอฮ์จาดุลลอฮ์หลังจากรับอิสลามดาว่าคนในยุโรปไม่ต่ำกว่า หกพัน คนสุดท้ายไปแอฟริกาดาว่าแอฟริกาเข้าอิสลามอีกเป็นแสนแสนคนจนกระทั่งเด็กหนุ่มคนนี้เสียชีวิต ในมุตะมัดหนึ่งในการประชุมครั้งหนึ่ง ยาดุลลอฮ์ ทำงานดาว่าจนชราแล้วเสียชีวิตและสำคัญที่สุดแม่ที่เคยเกลียดอิสลามเข้ารับอิสลามและท่านก็เสียชีวิตในสัมมนาครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับมีด็อกเตอร์อาเลมอุลามะท่านหนึ่งแล้วชายอีกคนหนึ่งคุยกันด็อกเตอร์นี่บอกว่า ฉันรับอิสลามได้เนื่องจากญาดุลลอฮ์คนคนนี้ลุกขึ้นจูบเลยจูบเลยพี่น้องที่รักจูบหน้าผากด็อกเตอร์ท่านนี้ถามท่านจูบหน้าผากฉันทำไมฉันรับอิสลามเนื่องจากเด็กคนนี้ดาวะเนื่องจากชายคนนี้ดาวะแล้วท่านรับอิสลามจากเขาหรือยังไงเขาบอกว่าไม่ใช่แต่ฉันรับอิสลามเนื่องจากครูของฉันได้รับอิสลามกับเด็กคนนั้นสุดท้ายตัวตายแต่งานดาวะยังไหลจนวันกิยามะห์อะไรจะเป็นผลบุญให้แก่พี่น้องยิ่งใหญ่กว่างานนี้เราอาจจะไม่ดีแต่อย่างน้อยวันนี้คนดีได้สาเหตุจากท่านอัสบาบหนึ่งอินชาอัลลอฮ์มันจะเป็นผลบุญติดกับเราจนวันตายอย่าหยุดในงานเรียกร้องอดทนในการเดินหน้าซอบัตในการทำงานซอบัตในการใช้ชีวิตแล้วผลสุดท้ายอัลลอฮฺตะอาลาใช้ความสำเร็จแก่ผู้ที่เรียกร้องทุกคนอินชาอัลลอฮ์